สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ₺OFFICIAL นะครับผมบรรยากาศตอน 10 โมงกว่าๆ 11 โมงครับ ป๊าดพี่น้องออนซอนเวทีครับ อ้าว สุดยอดสุดยอดนะครับผม อาจารย์ทินสวัสดีครับ โอ้ยงามหลายไหม ป๊าดงามคัก งามคักเด้อ งามคักงามคัก
โอ้ยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับวรชัยคนหล่อั
คร บไอ้กานต์ชัยนะครับที่
เพิ่ง ตื่น
เพิ่งตื่นวะครับ
เมื่อคืนนี่เมื่อย
ซ้ำกันว่าผมมันตื่น <laughs> ห้องนี้ไหนกัน
เดี๋ยวเราเป็นอันพญานำกัน หมองนางพญาไหม
เพิ่นกำลังว่าโอ้เป็นใจเป็นเฮ็ดยาก
ป๊าด
ลั่ง
โอ้ยสามมือแล้วนี่ยากนะมันมองนั่งพ่อพญานี่เดี๋ยวนี้ผู้ใดนั่งก้อนหมู่เอา
วัน คอย
มาเลยโคกสองขวดเนี่ยสามมือแล้วเดี๋ยวนี้
ไปเลยจัด
เฮ็ดให้ย่างนี้อันนี้ก็สิปูพรมไปพร้อมเนี่ย
ยาบา2 ขวดเอาไป4เลย
<laughs>
ไป4 ขวดเลย
อันนี้ก็สิปูพรมไปพร้อมมันจังอันเสียนมันจังสิบ่แท่งดาก
โอ้ แม่มาแล้ว
เส้นแดงดัง
เออเอาอีหลีเนี่ย
ผู้ใดออกฉากแรกหน้าก่อนนี่เสียเปรียบเนาะ
แมนเสียเปรียบเลยถามพ่ออาทิตย์แล้วว่าพ่ออาทิตย์นั่งก้อนหมู่บ่แมนว่าซั่น
<laughs>
กานต์ชัยว่าซั่น <laughs> มืออื่นนี่แหละเด้อว่า
เอาไปเลย
สามมือนี่สามมือนี่
ป๊าด
เฮ็ดยางงามเลยนี่เฮ็ดยางงามก็ปีไก่นี่มึงรู้ปีไก่บ่ปานไหน
นี่พี่น้องผู้
สวยมาก
ปีนี้เฮ็ดยางงามเลย
ออกฉากแรกว่าเฮ้า
เจ้าของ บัลลังก์ครับผม
นี่ยางงามเลย
ออกฉากแรกว่าเอาน้ำกัน
<laughs> ฮะ
บ่เอาน้ำกันจะได้เสียมูลละ2 ขวดแล้วนะ
ตีเสียงมันสองคนหารกันดิ
เดี๋ยวว่าสองขวดผมเป็นยังไงดี
โอ้หารแล้ว
เอาน้ำกันเอา
โอ้
ครับ
เอาเดี๋ยวให้ติปไป200มื้อนี่
โอ้
เดี๋ยวให้ติป200 มื้อนี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับอุ้ยก็กินเป็นแท้เนาะผู้เว้า
ให้อันกินอันโคกเย็นๆพาดงามอีหลีเด้
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ งามงามเลยว่าผมอันไหนบ่งามแต่งใส่หมดตรงนี้ก็จะใส่กระจกให้ได้ใส่อะคริลิกให้มองนี่
งามอีหลี นี่ เรื่องงามมันป้า
ในโทรศัพท์มันยังสิงามผมว่าเกี่ยวมัน
แมน
นี่ครับ
นี่คนไหน
สิขึ้นอยู่ในโทรศัพท์
กระจกสะท้อนครับกระจกสะท้อน
นี่
อันนี้เขาก็สิใส่ให้ที่เขากำลังตัดอยู่เนี่ย
เจ้าต้องไปซื้อ iPhone เด้อ
ใส่ทะแยงให้ตัวนี้
คือไอโฟน
เพราะว่าหนึ่ง
ทั้งไฟเนี่ย
ภาพสวยคมชัดเสียงดี
จังหวะนี้โทรศัพท์
นี่เบิ้งนี่เบิ้งนี่
ก็สิได้เปลี่ยนที่ว่าต่างกันมาคักแน่ไว้ครับ
เวลาเพิ่นเบิ่งแล้วมันสบายหูสบายตา
เนี่ยอยู่เวลาเขาจับแผ่นกล่องสีตัวนี้มันสีนุ่มกว่ากัน
เฮ้ย แมน ใช่นี่ มันเสียงมันแจ้งความแจ้งความสว่าง
ครับ มีไปไอโฟนบ่เนาะบัด
ซื้อรถนะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม อ้าว พ่อพญา สวัสดีครับพอลี่
สบายดี
เจ้าคืออัน
สบายดี
เจ้าเห็นอันผู้สาวเจ้าตดไป เจ้าเห็นมันไป
เออ
น้องพ่อนะเนาะตดพูด <laughs> คอยเบิ่งมือก่อนจนคอยฝันเห็นเล่า
ข่อยเอาเดี๋ยวนี้มันข่อยก็บ่ได้สายเลือดอะไรก็พัดเลย
เป็นหยัง
ข่อยจะไปหามันเลยดิ ข่อยจะไปหาน้องพรแล้ว
คอยก็เบิ่งซุมือมันคลายเครียดนะ
เอาก็จังว่าข่อยเบิ่งมาได้ข่อยก็จากที่บางเครื่องบางครั้งบางที่ไปพ้อเรื่องเครียดๆมาเบิ่งเล่าแล้วก็เลยกลายเป็นไข้เครียดหน้าเราแฮงเครียดคักดิหน้าน้องพร
เออ มาเบิ่งเอา คนซื่อๆเนาะ
ข่อยอยากให้เรายิ้มไหมข่อยอยากให้เรามายิ้มให้ข่อยเบิ่งแน่ดิ
บ่ เราบ่ยิ้มดอก บ่าวแม็กอันบ่ฮักเฮาแล้วบ่าวแม็ก
แต่ว่าข่อยมักอย่างที่มักว่าเราเป็นคือเครียดดีเลยเนี่ย
เครียดงอนงอนเรางอนดี
งอนนะ เอาเจ้าไปหาเราบ่เห็นติ
โอ้ยเขาบ่ให้ขามคอยไปอัน
ไปใส่อยู่ฟังพี่ติ
คอยไปสีเชียงใหม่
เดี๋ยวจะ ไปวัดไหน
วัดอันโอ้คอยไปหลายหม่องวัด
หลวงพ่อองค์ตื้อบ่ไปติ
โอ้หลวงตื่อก็เคยไปแหละคอยไปอันพระตากเสือแล้วก็ไปวัดอิหยังครับหินหมักเป้ง หลวงพ่อพระไสยนั่นก็ไปทำบุญ
อืม อ๋อ โอ้งานหลวงพ่อพระไสยเฮาปีเลยวะ ยกเลิกบ่แม่นติ
ยกเลิกเข้าบ่มีงานเข้ากันนี่ล่ะ
อืม ไปกับไผไปคนเดียวติ
ไปกับไอ้สามพอดีหมู่มาจากสวีเดนนะ
เนี่ย
เอาจังหน่อยสิไปหากินข้าว ครับพี่น้องป๊าดสะออนครับครับ
งามว่ามันแจ้งดีนะ
แจ้งแจ้งมันสว่างสวยปุ้ย มักไล่เห็นไหม สุดยอดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเอาติปมาให้อันผู้เฮ็ดบัลลังก์ก่อน เดี๋ยว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่น้องไปเอาติปมาให้ผู้เฮ็ดบัลลังก์ก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องนะครับผม วนๆเวียนๆอยู่โดมนี่ละ เดี๋ยวเราเอาติปมาให้ คนทำบัลลังก์กันแป๊บหนึ่งครับพี่น้องนะครับ นี่10 ใบ10 ใบ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ วันที่30นะครับมื้ออื่นมื้อนี่ อ้าว
เอาแม่น้อยเอาแม่น้อย
น้อย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับลำลำรวยๆอยู่ดีไม่แน่ครับผม
รางวัลน้ำใจค่าทำ ค่าเฮ็ดบัลลังก์
ไปบัลลังก์ไปบอกแล้วนางก่อนมู
กันมันว่ามันไปนี่สีว่างเสียงเซนบ่
ที่ปูพ่อมให้เรายางดีบ่ได้
สุดยอด
โอ้ยางดี
นี่ผู้นี้ตามหาเนี่ยไอ้คอนไว้ไอ้คอนไว้เราถา
สวัสดีครับ
นี่ผู้เฮ็ดบัลลังก์ครับพี่น้อง
มหา
ที่มาของอนิสาขวัญใจคอนวอยครับ
แมนครับแมนครับ
สุดยอดเลยครับ
พ่อระบาย
มียังก็บอกน้องเขาต้องส่งเลยด้วยครับบัดนี้นะ
มีค่ะ
แต่อยากบอกตรงๆนั่นละ
ของแท้
งามงามงามโอ้งามงามมากบัลลังก์นะ
อันนี้เพิ่นกำลังเตรียมตัวค่ะเตรียมมันอุปกรณ์ค่ะพี่น้อง
เหมาะกับสุดแดงพอดี
เอาก็บอกครับ
พอลี่เจ้าได้จักคลิปแล้วเหมือนพอลี่จะคือนางจอบเอาจอบเอาเถอะเนาะ
ห้องก็สิอัพ
โอ้
ท่านนี่ได้หยังพ่อคลิปแล้วนี่
ลิตนผู้บ่ได้แน่เดือนนี้นั่น
เบิ่ง ว่าเขาเงินอยู่ดอกช่วงข่อยอักเอาผู้เดียวเนาะ
อืม
ปากคือเนี่ยการใช้ไปใส่ บ่ถามหาข่อยจักเที่ยดิ
อืม เออ
ว่านี่ทางสิบ่ถามอันเขียนไปใส่การใช้ไปใส่ ข่อยว่าที่ห้องในโทรศัพท์ห้องใส่หม้อหนึ่งอยู่
เออ
การใช้เปล่ามาแน่เด้อข่อยสิคร้านตอบ
เพิ่นอันขึ้นฮอดเนาะ
ขึ้นฮอด
อืม
เอาขึ้นฮอดตัวเนาะก็คือปกติยามมื้อเช้าเฮาก็มาพ้อกันอยู่นี่นะ
แม่น9โมง 10โมง
หลายๆช่องช่องนั่นช่องนี้นั่นล่ะ
อืม
คือเขาเจ้าก็เบิ่งมาซุช่องนะ
แม่น แล้วก็โทรไปไว้ โทรไปว่าอยู่ไสคือบ่มาถ่ายคลิปถ่ายหยัง
จังซี่แหล้วเจ้าจังสิหนีไปเมืองนอกจังได๋บัดนี้
ฮะ
เจ้าคือว่าเจ้าสิไปเมืองนอก
โอ๊ยข้อยก็เว้าไปซั่นล่ะ
โอ้ข้อยก็ตกใจที่ว่ามันได้ FC ได้ว่าสิไปอีหลีบ่ว่า
ข้อยก็พิมพ์ว่าหมู่ข้อยมันไปอั่นเออเดี๋ยวสิตามไปเด้อข้อยว่า
เตี้ย โอ้ กันแล้วกันว่าสิตามไป
ว่าแต่ไปเล่นไปหยังแหม
เออก็ว่าสิตามไปนั่นล่ะ
เออ
จักสิตามไปไส
งามบ่นี่
จักบาท
สอง
งามข้อยสิเปลี่ยนลายกันนะของข้อยก็มันเก่าแล้ว
แม่นอันนี้บาทหนึ่งนี่
เออนี่ข้อยอยากได้แหวนแบบนี้ทรงนี้
นี่ข้อยงาม
ข้อยบ่มักแบบที่ว่าหัวตะปูติดๆแหม
อันนี้สาม
เอาประดับบารมีไปตัวซ้ำ
แม่น
คนเฮาเนาะสิอะไรมากมาย ชีวิตนี้
ใส่ให้ยามบ่มีก็จั่งเอาไปคืนเขา
คือความหมายนี่ มันก็ดีอย่างหนึ่ง ดีอย่างที่ยามเราจำเป็น
แม่นดีกว่าไปซื้อแนวอื่น
จำเป็นปึ๊บ เราแล่นไปยืมเงินคนบ่ได้เดะครับ
โอ๊ยบ่ได้บ่ได้
ยิ่งสมัยนี้
1,000 2,000ก็ยาก
ยิ่งสมัยนี้เนาะ
ครับ
การเซฟเงินนี่มันดีที่สุด
อืม
คือหนึ่งเราก็พยายามอย่าไปเดือดร้อนคนอื่น
อืม
อันนี้ข้อยก็ว่าสิจำมันบ่รับจำนะ
<laughs>
โอ้จำบ่ได้เดะนี่มูลค่ายิ่งกว่าทองนะนี่
บ่ นี่ฉันไปเหลื่อมทอง50ตังค์นี่
หลวงพ่อนี่อะไรหลวงพ่อยัง
หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดแม่นอยู่ เดี๋ยวๆ
เอาง่ายๆว่ารับงานซุมื้อบ่ได้ ต้องมือเว้นมือ
พศ บ่รู้คือกัน
ผมบ่เห็นหุ่งว่ะ
เจ้ากินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
บ่
ไปยังเจ้าคือจกถุง
โอ้ขอยเบิ่งกุญแจ
ที่เขาบ่ได้ยินถามว่าเจ้ากินข้าวแล้วบ่คือจกถุงปั๊บแต่นี่ข้อยก็ดีใจหมดเนาะ ผมบ่ได้ <laughs> บ่นี่แม่นครับพี่น้องเหรอ
เออ
อันพอดีจะกินข้าวแล้วติ
เออ
ตอนนั้นข้อยก็โอ้ยจักร้อยข้อยก็เลยว่ามันจักร้อยแล้วบัดนี้แท้จกมาหาเบิ่งกุญแจเจ้าของ
บ่ข้อยเบิ่งกุญแจข้อยซื่อ มีแต่ข้อยแหละสิมายืมเจ้า ถ้าพ่อใหญ่หวังได้เด้นี่ อะ พาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งข้างบนครับพี่น้อง สบายๆนะครับผมวันนี้ โอ้ยเด้น้องผมมาคนละผู้หญิงกินเหล้ายามเมามาสายตาสอดส่องงามได้เด้คนสวยนั่นน่ะพิตาจ้องสองแนมเดี๋ยวบองแก้มนวลนักแก่นเป็นชายที่มาพบเห็นตือว่าเป็นบุญอายชายเขาเว้าชายเขาเมาสิขอเมานำแน่ใช่อย่างไรแท้สิกินเหล้าผมยิ่งกินแล้วสิ่งเต้นใส่เสียงเพลงมันบ่เสียงชีวิตมันกันมันฟิลที่เรียนดื่มไม่เหล้าขาว ลินดื่มไม่เล่าข้าวถึงหนุ่มสาวคุณชอบอะไรเบียร์สิงห์เบียร์ช้างเบียร์ไทยคุณชอบอะไรขอให้คุณบอกมา โอ้งามงาม สวยงามมากเลยอ่ะ สะออนเวทีครับพี่น้องเอ้ย สีแบบอุ้ย
ผู้ชายเฮ็ดเด้เนี่ย
ฮะ
ผู้ชายเฮ็ด
นี่แต่ผู้ชายบ่เฮ็ดนี่
แม่นบ่มีกระเทยซอยจักคน
โคกโคกโคกเย็นเย็นกินเย็นเย็น ครับกินน้ำกันกินน้ำกัน หักแพงกันหักแพงกัน ได้บ่ได้ก็กินน้ำกันคือเก่าล่ะ ป๊าดพี่น้องครับผม ป๊าด
ปีนี้สิมีแดนเซอร์มาซอยตัด
ป๊าด สะออนเวทีด้วยครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม เดี๋ยวรออาจารย์หวัง พาพี่น้องเลาะเบิ่งเวทีเพิ่นให้ถ่ายได้แล้วได้นี่เนาะ อ๋อครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมพี่น้อง บรรยากาศดีสุดๆนะครับผม สะออนสะออนสะออน อุ้ยพี่น้องครับภาพเบิ่งแบบจ๊ะๆเลยมานี่ คุณ อ่ะขอบคุณพี่น้องป้องปาย สุขุสุขคนนะครับผมเดี๋ยวสิไปอัน กินข้าวกินน้ำก่อนนะครับผมอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคน อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนนะครับ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง <laughs> พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องนะครับ พอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนนะครับผม วันที่ 30 อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผม 30 นี้ ศิลปินรับเชิญก็จะมีดอกฟ้าเพชรภูพาน พิมพาพรสิริลูกแพรอุไรพรนะครับผม อ่ะพอกันครับผมพอกันครับ